โอเคนะครับ สวัสดีเช้าเช้า วันศุกร์ที่ 4 นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเพิ่มแสงแป๊บหนึ่งนะ วันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์กันนะครับ ผมก็ มาเจอกับกันตอนเช้าๆก็เป็นภาคเช้าภาคเช้านี้ก็จะมาลง นิเคอิเช้าแล้วก็ ไทยเช้าให้นะครับ เป็น ภาคเช้าเซตแรกนะครับผมนะ โอเค อย่างนั้นก็ไปดูกันก่อนดีกว่านะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงโอเคนะครับเพิ่งลงตะกี้เองนะครับ ผมนิเคอิเช้านะครับ ตามที่เห็นนะครับ นิเคอิเช้าครับรูด9นะครับผมนะส่วนไทยเช้านี้รูด8นะครับผม นิเคอิเช้า 98 97 96 นะครับเน้นน่าจะเป็น 98 นะครับ 98 97 นะ 2 ตัวนี้นะครับผมนะ นิเคอิเช้านะครับผมนะ ส่วนไทยเช้านะครับผมนะ8นะครับ รูด8ทำเงินนะครับ วิ่งบนรูดล่างนะครับผมนะ8นะครับผมนะ86 คู่เจาะก็เป็น 86 85 84 นะครับ เน้นน่าจะเป็น 85 84 นะครับผมนะ ตัวเน้นจะเป็น 85 84 ตามนี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวจะรีบลงคลิปให้นะครับ เวลาเหลือน้อยเนาะจะได้ รีบไป ลองดูกันนะครับผมนะ โชคดีมีตังใช้กับแอดเซียนบ้านหุ้นอย่างเซียน นิเคอิเช้าไทยเช้ารวยๆครับผม